สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Imagination Storytelling โดยพี่ wanwan ธีรดากิตติศิริประเสริฐค่ะ วันนี้พี่วานจะเล่านิทานเกี่ยวกับเจ้ากระต่ายแสนน่ารักค่ะ เจ้ากระต่ายตัวนี้อาศัยอยู่ในป่าลึกกับเพื่อนๆสรรพสัตว์หลากหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะ เอาล่ะค่ะ เรามาฟังเรื่องราวของเจ้ากระต่ายกันเลยดีกว่า นิทานในวันนี้เป็นนิทานอีสปที่มีชื่อเรื่องว่า กระต่ายตื่นตูมค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่ง ณ ป่าอันแสนกว้างใหญ่ แสนสงบสุข ป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทุกตัวเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นช้าง ยีราฟ หมาลาย กวาง ลิง กระรอก นก กระต่าย ทุกตัวอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยมีราชสีห์เจ้าป่าผู้อบอ้อมอารี เป็นผู้ปกครองพวกมันทุกตัว เจ้ากระต่ายที่พี่วานพูดถึง อาศัยอยู่กับฝูงกระต่ายค่ะ วันนี้เจ้ากระต่ายกำลังนอนหลับกลางวันสบายๆอยู่ใต้ต้นมะพร้าว ขณะที่มันกำลังหลับฝันอย่างเพลิดเพลิน ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จนทำให้เจ้ากระต่ายตัวนี้สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ
เมื่อกี้มันเสียงอะไรกันเนี่ย ทำไมมันน่ากลัวจัง ต้องเกิดแผ่นดินไหวหรือฟ้าถล่มแน่ๆ เราต้องรีบไปบอกให้ทุกคนรู้ตัว เดี๋ยวจะหนีไม่ทันกัน
เจ้ากระต่ายรีบวิ่งไปหากระต่ายตัวอื่นๆในฝูง กระต่ายตัวอื่นๆ เห็นเจ้ากระต่ายตัวนี้วิ่งหน้าตาตื่นมา มันก็รีบตะโกนถามด้วยความสงสัย
เจ้าวิ่งหนีอะไรมาน่ะ ทำไมถึงดูตื่นกลัวขนาดนั้น
กระต่ายตัวหนึ่งถามเจ้ากระต่ายที่วิ่งกระหืดกระหอบมา
เมื่อกี้นี้ตอนที่ข้ากำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นมะพร้าว ข้าก็ได้ยินเสียงฟ้าถล่มดังสนั่นหวั่นไหว ข้าเป็นห่วงทุกคนมากๆเลยรีบวิ่งมาบอก พวกเรารีบหนีกันเถอะ
เจ้ากระต่ายตื่นตูมรีบอธิบายให้ฝูงกระต่ายฟัง น้ำเสียงมันดูกังวลและเคร่งเครียดมาก ฝูงกระต่ายได้ยินดังนั้นก็ตกใจตาม จากนั้นเหล่ากระต่ายนับร้อยก็วิ่งตามเจ้ากระต่ายตื่นตูมไปด้วยความตื่นกลัว พวกมันช่วยกันตะโกนตลอดทางเพื่อให้สัตว์อื่นๆได้ยินและจะได้หนีกันทัน
ฟ้าถล่มฟ้าถล่มรีบหนีเร็วทุกคน
ฟ้าถล่มฟ้าถล่มรีบหนีเร็วทุกคน เหล่าสัตว์ป่าทั้งหลายเมื่อได้ยินฝูงกระต่ายพร้อมใจกันตะโกนบอกเป็นเสียงเดียวกันพวกมันก็พากันตกใจวิ่งหนีตามฝูงกระต่ายฝูงนี้ไป พวกมันวิ่งไปจนพบกับราชสีห์เจ้าป่า ราชสีห์เจ้าป่าเห็นบรรดาสัตว์ทั้งหลายวิ่งหน้าตาตื่นมาด้วยกันมันจึงถามว่า
พวกเจ้าวิ่งหนีอะไรมา ทำไมถึงได้รีบร้อนกันขนาดนี้
เจ้าช้างตัวใหญ่เดินออกมาข้างหน้าสัตว์ตัวอื่นๆมันตอบคำถามราชสีห์เสียงสั่นเครือ
ฟ้าถล่มนะสิท่านราชสีห์หากไม่รีบหนีเอาตอนนี้ พวกเราจะตายกันหมด
ราชสีห์ได้ยินดังนั้นก็เกิดสงสัยขึ้นมามันจึงถามต่อ
และพวกเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าฟ้าถล่ม
สัตว์ทุกตัวต่างพากันหันกลับไปมองฝูงกระต่ายเพราะทุกตัวต่างก็ไม่รู้เรื่องอะไรพวกมันแค่เห็นฝูงกระต่ายวิ่งหน้าตาตื่นพลางตะโกนบอกว่าฟ้าถล่มพวกมันก็รีบวิ่งหนีตามทันที
ฝูงกระต่ายเป็นคนบอกพวกเราว่าฟ้าถล่มท่านราชสีห์
เจ้าม้าลายบอก ราชสีห์มองไปยังฝูงกระต่ายแล้วถามพวกมัน
ไหนพวกเจ้าลองเล่าให้ข้าฟังสิว่าฟ้าถล่มยังไงถล่มที่ไหน
กระต่ายตัวนี้เล่าว่าได้ยินเสียงฟ้าถล่ม
กระต่ายตัวหนึ่งพูดขึ้นมาพร้อมกับชี้ไปยังเจ้ากระต่ายตื่นตูม
เจ้าได้ยินอย่างนั้นจริงหรือไม่
ราชสีห์เอ่ยถาม
ข้าได้ยินจริงๆนะท่าน ขณะที่ข้ากำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ใต้ต้นมะพร้าว จู่ๆก็เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้น จนข้าตกใจตื่น ข้าจึงรีบวิ่งมาบอกทุกคนให้รีบหนี
เจ้ากระต่ายตื่นตูมอธิบายเหตุการณ์ทุกอย่างให้ราชสีห์ฟังด้วยความตื่นเต้น
ไหนเจ้ากระต่ายน้อย เจ้าลองพาข้าไปดูหน่อยสิว่าเจ้าได้ยินเสียงฟ้าถล่มมาจากตรงไหน
ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่และกล้าหาญเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็ง เมื่อราชสีห์เอ่ยถามด้วยความมุ่งมั่นเช่นนี้เจ้ากระต่ายจึงทำใจกล้าพาราชสีห์กลับไปดูบริเวณที่เกิดเสียงฟ้าถล่ม
ตรงนั้นแหละท่าน ใต้ต้นมะพร้าวต้นนั้นที่ข้าได้ยินเสียงฟ้าถล่ม
เจ้ากระต่ายชี้บอกราชสีห์ด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว เมื่อได้ยินเช่นนั้นราชสีห์ก็เดินตรงเข้าไปหาต้นมะพร้าวอย่างกล้าหาญมันใช้อุ้งเท้าอันแข็งแรงเขย่าต้นมะพร้าวจนลูกมะพร้าวร่วงลงมาเสียงดัง
ใช่เสียงแบบนี้ไหมที่เจ้าได้ยิน
ราชสีห์เอ่ยถามเจ้ากระต่ายตื่นตูม
ใช่เลยท่าน เสียงแบบนี้แหละที่ข้าได้ยิน
เจ้ากระต่ายตื่นตูมตอบพร้อมเกาหัวตัวเองด้วยความเขินอาย
เสียงฟ้าถล่มที่เจ้าได้ยิน จริงๆแล้วเป็นเสียงของลูกมะพร้าวที่ตกลงมากระทบพื้นยังไงล่ะ คราวหน้าคราวหลัง หากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก เจ้าควรหาสาเหตุก่อนว่าเสียงนั้นมันมาจากอะไร ไม่ควรรีบโวยวายตื่นตูม จนทำให้คนอื่นๆ ตกใจตามเจ้าไปด้วย
ราชสีห์สอนเจ้ากระต่ายด้วยความเป็นห่วง
ขอโทษจริงๆท่านราชสีห์ต่อไปข้าจะไม่ตื่นตูมแบบนี้อีกแล้ว
เจ้ากระต่ายพูดพร้อมกับก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิด จากนั้นราชสีห์จึงนำความจริงกลับมาบอกเหล่าสัตว์ทั้งหลาย เมื่อทุกตัวรู้ความจริงก็พากันโล่งอก พวกมันแยกย้ายกลับไปยังถิ่นที่พักของตัวเองจบแล้วนะคะ นิทานอีสปเรื่องกระต่ายตื่นตูม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเราต้องประสบพบเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด เราควรมีสติตรวจสอบความจริงให้ดีเสียก่อน อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ จนทำให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ และทำให้คนอื่นๆ ต้องพลอยตกใจ พลอยลำบากเพราะเราอีกด้วย เหมือนอย่างเจ้ากระต่ายที่วิ่งหนีหน้าตาตื่นทำเอาสัตว์อื่นๆ ต่างต้องพากันวิ่งหนีตายตามกันนะคะ นิทานในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าน้องๆ ชอบนิทานของพี่วาน พี่วานก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ กดติดตามเพื่อรอฟังนิทานในวันเสาร์หน้านะคะ คืนนี้ลาไปก่อน ฝันดีค่ะ